โอ้กันตรงนี้ครับผม GR13 เราวันนี้เราก็มาพร้อมกับเสียงเพลงที่ดังมากๆ อ่ะก็วันนี้เรามาทำอะไร ตอนนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ EP ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนผมลืมแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวออกมาดูแป๊บนึง EP ที่8แล้วนะครับทุกคนโอ้ GR13 ลืม EP แล้วเล่นไป8ตอนแล้ว เอาละ วอฟเฟิลเจี๊ยบ แกจะมีลูกน้องหรือไม่จงมาอ๋อไม่มีนะ ออกมาไม่มีเดี๋ยวเราจะหาพรรคพวกให้น้องไก่นะฮะ เราจะต้องEP นี้เราจะมาทำฟาร์มสัตว์กันนะฮะฟาร์มสัตว์เล็กๆแสนน่ารักนะครับ เตรียมเมล็ดไปแล้ว ยิงโล่ผมไม่ต้องใช้ก็ได้นะเก็บไปนี่ปิดประตูด้วยเพื่อความสวยงาม นี่คือฟาร์มไก่ที่ผมอยากทำให้มันดีกว่านี้นะแต่ว่าชั่วคราวไปก่อน แถวนี้มีไก่ให้เราไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนเห็นไก่บ้างเปล่า มีใครเห็นไก่บ้างไหม ฮัลโหลทุกคน คุยกับใครวะ <laughs> คุยกับตัวเองนะฮะ ฮัลโหลมีใครเห็นไก่บ้างไหม โอ้โหตอนแรกอะที่เรามาตั้งรกรากตรงนี้อะ สัตว์เต็มไปหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว เศร้าเลย พักเที่ยงกินอาหารกลางวันกินเนื้อไก่ดีกว่า จะไปหาไก่แต่กินเนื้อไก่ สุดจัดเอ้ยเจอแล้วไก่ นี่ฮะ หนทางสู่การทำฟาร์มไก่ ในที่สุด เราก็เจอไก่แบบโดยบังเอิญ มาเลยเพื่อน ฮัลโหล นั่นอะไรอะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับมาเร็วน้องไก่มาเร็ว Come on this is a เมล็ด ฉันรู้ว่านายชอบกินเมล็ดฉันก็ชอบกินถั่วเหมือนกัน แต่นี่มันเป็นเม็ดข้าวอ่ะเฮ้ยไก่ อยู่นี่ สายตาสั้นจริงๆเลยนั่นเราอ่ะ เราเดินถึงไหนกันแล้วเนี่ย โอ้เจอวัวด้วยครับ โอเค Come on เดี๋ยววัวเดี๋ยวก่อน วัวมันชอบกินอะไรกินหญ้าใช่ไหมโอเค เรามีหญ้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มวัวกับฟาร์มไก่นะ EP นี้ มาเลยเพื่อน นี่อยู่นี่ ไม่ยอมไหมอยู่นี่ Hello yes กระโดดลงมาเลย เย้เดินลงมา ว้า แกสองคนจะต้องอยู่นี้ไปตลอดชาติ ดูผมชั่วเลยนะ <laughs> เอาละจงผลิตลูกหลานมาให้ฉันซะเจ้าไก่สองตัว แม่สาวน้อยฉันรักเธอโอ้โหฉันก็รักเธอว้าวออกมาเป็นลูกเจี๊ยบน้อยแล้วเอาเมล็ดไปกิน ทีนี้ เรามีข้าว เดี๋ยวไปหาข้าวก่อนเมื่อกี้เราเจอวัวหนึ่งตัวนะฮะ นี่เจอข้าวแล้วด้วย ฟาร์มไก่อยู่ตรงนี้ฟาร์มวัวอยู่ตรงไหนเอ่ยฟาร์มวัว ผมจะต้องกบตรงนี้ดีไหมเนี่ย น่ากบมากเลยอะ เพราะว่าที่มัน ในนี้มากครับทุกคน แต่ผม เนี่ยผมอยากกบที่ดินตรงนี้มากเพราะว่ามันมีน้ำมันเยอะมากครับทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยอยากกบจริงๆนะเนี่ย กรบ ใช้ดินกรบแบบนี้ เพราะว่า น้ำเนี่ย มันเยอะเกินนะครับมันก็เลย ทำให้ที่อยู่ของเราเนี่ย มันใช้สอยได้น้อยอะไรอย่างงี้นะเราก็เลย มาขุดดินนะหาดินไปกบที่ก่อน ฉันไม่ชอบน้ำมันเยอะไปนะเพื่อน พวกนายต้องใช้สอยอย่างประหยัดรู้ไหม เพราะว่าที่ดินของฉันมันน้อยเหลือเกิน ตรงนี้ฟาร์มไก่ ตรงนี้ฟาร์มวัว ฟาร์มวัวใหญ่ๆเลยเหรอ ก็น่าสนใจนะฮะ ก็ถ้าสมมติว่าเราจะทำตรงนี้เป็นฟาร์มวัวใช่ไหม เราจะต้องขุด ให้มันเป็นแบบนี้ ผมกำลังคิดอยู่นะฮะ ใช้สมอง เดี๋ยวเราเคลียร์ดินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์เสร็จเดี๋ยวตัดไป อ่ะก็สมมุติตรงนี้เป็นคอกวัวนะฮะคอกวัวขนาดใหญ่เลย นี่ผมทำเน้นสวยงามนะครับ ก็ อาจจะแบบคอกวัวอาจจะใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ แบบใหญ่มาก <laughs> แบบคอกวัวใหญ่มากอะดูดิ นี่เดินผ่านก็แบบจะเห็นวัวนะฮะอยู่ตรงนี้ ก็ดีดีดีสวยสวยดี โอเค เราก็จะเอาน้องวัวมา น้องวัวหนึ่งตัว มานี่เลย อันนี้เลย ตัวที่หนึ่ง เจ้าก็คือ อาหารทายาทคนแรกของเรา ไปละ <laughs> ทายาทคนแรกของเรา เดี๋ยวเราจะเอาดินกบนะฮะ แล้วก็ เราก็จะต้อง ทำ กำแพงเพิ่ม ไม่ให้น้องวัวออกมาได้ แล้วก็ แหม ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาแบบไหนดีครับ เอาแบบ นี้ ดีไหมแล้วก็ทำเป็น มีบันไดนะครับ แบบนี้แหละโอเค บันไดเรา เอ้า ผมใช้ไปหมดแล้วเหรอบันไดโอเคไม่เป็นไรครับครับง่าย โอเค นี่ครับ ใช้บันไดในการปีนขึ้น ว้าฮ่า นี่น้องวัวทั้งหลายเจ้ามาเดินเล่นในนี้ได้เลย อ๋อ นี่ครับสามารถเดินมาหาน้องวัวได้ตลอดเวลา ทำแบบนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ <laughs> ดูทั้งกรง มีน้องวัวแค่ตัวเดียวให้ตายสิดูดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนว่ามันยังมืดไปไหมผมว่ายังมืดไป เราก็ปักตรงนี้ได้นะครับ น่าจะไม่มืดแล้วแหละนะ น่าจะไม่มืดละ ซอมบี้ไม่น่าเกิด ถ้าเกิดแล้วก็ฉันจะฆ่านายเอง บังอาจมาหาน้องวัวฉัน ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้ว ประมาณนี้ กบดินอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเพื่อความสวยงาม อ่ะ โอ้โหวันเดียวกรงวัวเสร็จเรียบร้อยขนาดใหญ่มากแต่ตัดภาพมาที่กรงไก่ <laughs> เดี๋ยวก่อนกรงไก่ยังไม่เสร็จกรงไก่ผมจะใช้เป็นผมอยากเปลี่ยนมาเป็นไม้ให้หมดอะ ให้ตายสิมันไม่สวยครับต้องเป็นไม้นะฮะเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านไม้จะใช้หินมันก็ไม่สวยปะ ว่ะ พลาดพลาดพลาดไม่เป็นไรครับ เราก็จะใช้ ไม้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9ทุกคนว่าพอไหมผมว่าไม่พออะ ประมาณนี้ไปก่อน ขอแก้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็นไม้นะฮะขอแก้ แบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ว้าวดูดีขึ้นเลยเห็นโอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อ ตกใจหมดเลยมาจากไหนเนี่ยซอมบี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตกใจนะครับมันโผล่มาด้านหลัง ไม่ได้ตกใจเลย มันโผล่มาได้ไงเนี่ยด้านหลังเนี่ยโอ้ยตายสิจอร์จนายจะมาใจเกเรใส่ฉันไม่ได้นะเพื่อน ไม่ได้ตกใจนะไม่ได้ตกใจนะเมื่อกี้ไม่ได้ตกใจนะ ผมเตรียมตัวรับแรงกระแทกไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะ ผมไม่ได้ตกใจเลยไม่ได้ตกใจ สบายสบาย ไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจทุกคน ทำไฟเพิ่มแล้วกัน <laughs> ทำไฟเพิ่มแล้วกัน อันตรายอ่ะโอ้โผล่มาด้านหลังได้ไงเนี่ยอู้แย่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  มันยังสว่างไม่พอเอ้ยเจอน้องวัวอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเราเอาไปไม่ได้เพราะว่า ซอมบี้มันเยอะซะเหลือเกิน นี่พื้นที่ของเราห้าม พวกอันเดดเข้ามา ไหนมีใครเดินตามมานี่ผ่านมาหนึ่งตัว <laughs> เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม ฟันหัวไปก่อนทีนึง ฟันหัวไปก่อนทีนึง ฟันอุ๊ย ฟันโดนหญ้าฟันขาไปอีกทีนึงมานี่มานี่มานี่นี่ทอดลวกหำทอดลวกหำแล้วก็ฟันหำอีกทีฟันขาซ้ายแตกเฮ้ยโผล่มาอีกตัวนึง ก็มาดิครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้องวัวอีกตัวหนึ่งมานะฮะ ไป น้องวัวโอ้ข้าว น้องวัวอยู่ไหนน้องอยู่นู่นเฮ้ย ชิบหายแล้วมันมีกระดูกอยู่นี่ไง ยา โอเค โอ้โอ้ น้องวัวมานี่ก่อน มานี่เร็ว creeper ก็ต้องระวัง กะโหลกก็ต้องระวัง โอ้เดี๋ยว ผมคลาดกับน้องวัวไปแล้ว น้องวัวโอ้ กระดูก มา หลบแบบดิจิตอล วัวก็ต้องลากมา กระดูกก็ต้องสู้ ก็มาดิครับคิดว่าผมกลัวครับมาเร็ว เหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยมากเป็นการ ลากวัวที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตแล้วนะ โอเคก็เหลือฟาร์มแกะกับฟาร์มหมูนะฮะยังทำไม่ได้เพราะเราได้แค่ฟาร์มวัวนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งใจทำฟาร์มไก่ดีๆนะเพราะว่า ผมไม่ทำแล้วชั่วคราว EP นี้เราจะมาทำฟาร์มวัวแบบดีๆกันนะครับ มาเลยเพื่อนยูฮูกระโดดลงมาปราบเรียบร้อยฮ่าฮ่าโอเคปั๊มลูกกันเร็ว โอ้โหลูกออกมาแล้วโอเคสตีเฟนนาย ดีใจด้วยนะเกิดมาในกรง นายจะต้องเป็นข้ารับใช้ฉันตลอดชีวิต สตีเฟนผู้น่าสงสารที่ต้องอยู่ในนี้ตลอดชาติไปแล้วเพื่อน แต่มันก็ไม่เป็นไรเพราะที่นี่มีทุกอย่าง นี่ เดี๋ยวเราจะ ปลูกดอกไม้ไว้ด้วยนะฮะเพื่อความสวยงามแล้วก็ ปักทอสเพิ่มนะเพื่อความสวยงามแล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกข้าวให้ด้วยนะเพื่อนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไปเพื่อน เดี๋ยวเราจะปลูกตรงไหนดีครับ ปลูกตรงนี้แล้วกันนะฮะ ให้น้องวัวแบบ ผมปลูกไว้ความสวยงามเฉยๆนะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะปลูกไว้สวยๆแบบนั้นแหละ โอเค3เหลืออีก9 7 9 7 8 9โอเค เอาไงดีครับเดี๋ยวแป๊บนึง ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเป็นแบบ กากบาท ก็สวยไปอีกแบบนะฮะเป็นแบบกากบาท แบบนี้กากบาท นี่กากบาท โอเค โอ้ต้องวัวเล่นน้ำด้วยวู้วัวเล่นน้ำเป็นวู้ผมต้องดีใจไหมเนี่ยเฮ้ย เจอกันน้องพี่ไปแล้วพี่ทำคอกวัวเสร็จแล้วเหลือไปคอกไก่ ผมนอนก่อนแล้วกันนี่คอกวัวเสร็จแล้วเหลือคอกไก่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปทำนะฮะเดี๋ยวนอนก่อน โอ้แบมบูเกิดเต็มเลยวู้ อีกอย่างที่ผมจะต้องทำนี่หว่า เนี่ยผมอยากเอาพรมมาวางไว้ตรงเนี้ยวางปิดน้ำไว้อะเวลา ผมขุดแบมบูใช่ไหมมันจะได้ไม่ตกลงน้ำไป หรือว่ามันไม่ตกวะไม่ตกอยู่แล้ววะ เนี่ยเห็นไหมผมก็จะเก็บได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย หวังว่าจะไม่ตกนะโอเค นี่สบายมากเลยนี่ ฟาร์มแบมบูของเรา ตกนี่วาให้ตายสิ ต้องทำทางปิดสักหน่อยนะฮะใช้เป็นไม้ก็ได้หรือว่าใช้เป็น ขนแกะก็ดีนะฮะแล้วแต่เลย แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มไก่ต่อนะฮะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ฟาร์ม bamboo ไม่ใช่ดิ sugar cane bamboo ทุกรอบก็บอก sugar cane sugar cane พี่จีอานี่เออจริงๆไม่ได้เออลืม โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บแบบเยอะๆเลยแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไปแลกกับชาวบ้านทีเดียวนะ โอเค ทีนี้ เรามาทำฟาร์มไก่นะฮะฟาร์มไก่เนี่ยผมทำไม่ใหญ่มากทำไม่ใหญ่มาก ทำแบบเล็กๆนะฮะเล็กๆพอละ นี่โอ้พอดีเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำประตูใช่ไหมต้องทำประตูเข้าด้วยใช่ไหม ประตูเข้าฟาร์ม ประตูเข้าอ้อเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะทำทางมานี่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  นี่ นี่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  แล้วก็มีทั้งฟาร์มไก่ฟาร์มวัว อยู่ตรงนี้ ผมเสียวไก่มันจะออกมา ฟาร์มไก่มันต้อง แบบนี้ป่ะแป๊บนึงนะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยว โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ตามสบายเลยเพื่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วทีนี้ อยากทำ บันไดไม้น่าจะสวยกว่านะครับน่าจะสวยกว่าบันไดหินแต่ว่า อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ใช้ฟาร์มใช้บันไดหินได้แต่ว่า อันนี้ใช้บันไดหินโอเคส่วนอันนี้ต้องใช้บันไดไม้นะฮะ งงดิงงดิพี่จีอาอธิบายอะไรฮะผมไม่เข้าใจเลยฮะเอาพี่ก็ไม่ <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นยังไง แบบนี้ครับนี่แบบนี้ทุกคนแล้วผมก็เดินลงมาได้ตามสบายเลยเห็นไหม ก็สมมุติว่าน้องไก่อยากทำอะไรก็ตามสบายนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำแอ่งน้ำเล็กๆไว้ให้น้องไก่ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม แอ่งน้ำเล็กๆเลยเนี่ยน้องไก่ นี่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีน้ำด้วยเห็นไหม เป็นไง สวยดิ แป๊บนึงไอ้น้อง เป็นไง สุดยอด ผมว่าผมต้องแก้ นิดนึง แก้อะไรดี ผมอยากแก้ครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะแก้อะไรดี โอเค เสร็จแล้วประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ฟาร์มไก่ของเรา เน้นสวยงามนะครับ <laughs> เน้นสวยงาม ไม่ค่อยเน้นใช้งานสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เวลาเดินนะฮะ เราก็เดิน โอ้ ผมทำที่ขุดพังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาแก้ เรามาทำที่ขุดเพิ่มนะ โอเค เสียม จอบ โอเค ทำจอบนะครับ โอเค ก็สวยนะ ดูดีไปอีกแบบนะครับทุกคนดูดิ เนี่ย ก็ดูดีไปอีกแบบนะทุกคน ผมก็พยายามแบบทำออกมาให้มันดูไม่ขี้เหร่นะครับ วางไฟให้มันดีๆ ให้มันสวยๆอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิ โอ้โห ไก่เล่นน้ำมันน่ารักมากเลยอะ ก็เวลาเราให้อาหารไก่ก็ อย่างนี้ครับ ทุกคนมาเร็วมากินอาหารก่อน วู้ เอ๊ะ ทำไมมันให้อาหารยากจังวะ อ๋อ ผมเพิ่งให้อาหารไป โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เก็บอาหารวัวได้ เดี๋ยวเราทำกล่อง เอาไว้เก็บอาหารไก่ด้วย นี่ผมไม่ต้องทำที่เก็บอะไรเยอะแยะอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าทำไปนะ เนี่ย จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาเนี่ย เห็นไหม เดินสลับเวียนหัวมั่วตัวหมดเลย ใช่ไหม เราก็ต้องแบบ นี่เห็นไหม ทำ โอ้ย ไม่ใช่ เนี่ย อย่างเงี้ย ดูดี แล้วก็ มีอะไรอีกนะ แกะ เรายังไม่เจอแกะนะครับทุกคน ไว้ก่อน เดี๋ยวเราเจอแกะเดี๋ยวค่อยทำแล้ว ตอนนี้ก็ เอาข้าวนะฮะ ไปให้น้องวัวนะครับ ผมว่าน่าจะหิวกันแล้ว นี่ ข้าวเรา น้องวัวจ๋ามากินข้าวเลยจ้า เอาเนื้อวัวไปเผาก็จะได้เนื้อที่มากขึ้นนะฮะ นี่ หิวกันไหมจ้าเอาไปจ้าเอาไปจ้าแล้วก็ปั๊มมันลูกกันเลยนะจ้า โอ้โหตอนนี้มีลูกวัว2ตัวแล้วนะฮะ ดูสิมันสวยงามน่ารักจังเลย แล้วก็นี้ด้วยดูสิ มันแจ่มแมวดูดิน้องไก่เล่นน้ำโอ้น่ารัก โอเคก็ EP นี้นะครับประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวผม EP หน้าผมน่าจะทำฟาร์มแกะนะครับผมจะหาแกะมาให้ได้แล้วก็ หมูด้วยเนี่ยฮะ หมูผมเจอแล้ว เจอกัน EP หน้าไอ้น้องสำหรับ EP นี้ ฟาร์มไก่ สุดน่ารักและฟาร์มวัว สุดเท่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ้านเราก็เริ่มสวยแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ my god